แพรรี่ไพรวัลย์จัดเต็มคอมเมนต์แซ่บปมหมอดูขโมยดวง เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนคลับอีกครั้ง เมื่อแพรรี่ไพรวัลย์โผล่ออกมาโพสต์ความเห็นเกี่ยวกับประเด็นร้อนหมอดูขโมยดวง ที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ โดยได้โพสต์ว่า นั่นคือหุ่นพยนต์หรือคุกกี้รันคะ และขโมยดวงไม่กลัวค่ะ กลัวโดนขโมยเงิน ทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น หลายคนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมในมุมมองสุดเฉียบของแพรรี่ อาทิ วิธีแก้ดวงตกคือไม่ต้องไปดูดวง และกลัวขโมยเงินถูกใจมาก บ้างก็แซวว่า ฮ่าฮ่าฮ่าคิดเหมือนกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งฮาทั้งโดนใจแฟนๆไปเลยเต็มๆ บอกเลยว่าช่วงนี้แพรรี่ฟาดรัวๆ ถูกใจชาวเน็ตสุดๆค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ